ใช้สูตรจะมี 2 สูตรขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ที่ให้เป็น 2 วงหรือ 3 วง แต่ส่วนใหญ่แล้ว 2 วงจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่พี่ให้เผื่อนะ ถ้าเป็นสูตรนะแล้วมี 2 วง สูตรจะเป็น NA Union B ก็คือจำนวนสมาชิกของ A Union กับ B เท่ากับ NA บวก NB แล้วก็ไหนใครเรียนแล้วต้องเป็นเครื่องหมายอะไรต่อนะ ลบ NA sec B ลบ NA sec B อันนี้คือกี่วงนะ 2 วง เพราะว่ามีแค่ A กับ B ถัดไป 3 วง 3 วง แต่ว่า 3 วงจะส่วนใหญ่ถ้าออกพี่ว่าออก 3 วง จะเป็น NA Union B Union C ทีนี้ 3 วงเวลาตั้งต้นเนี่ย มันจะเอาเดี่ยวๆบวกกันเดี่ยวๆคือ A B C บวกกันหมดเลย เราก็ตั้งต้นว่า A บวก B บวก C อันนี้คือเดี่ยวๆบวกกันหมด ทันไหม เท่านี้ก่อน เท่านี้ก่อน จบเท่านี้ก่อน จะเป็น A B C เดี่ยวๆบวกกันหมด เดี๋ยวพี่บอกว่าจำยังไง ถัดไปถ้าใครเรียนแล้วต้องเป็นเครื่องหมายเลยนะ ลบใช่ไหมมันจะลบ ลบกับที่มันซ้ำสอง ซ้ำสองหมายความว่า A sec B A sec B ไอ้ตรงซ้ำสองอะลบหมดเลย ลบกับ B sec C เห็นไหม B sec C แล้วก็ลบกับ A sec C คือลบไอ้ที่ซ้ำสองหมดเลย แสดงว่าตรงโซนที่ซ้ำสอง A sec B B sec C แล้วก็ A sec C อ่ะมันจะลบหมดเลย แล้วก็สุดท้ายมันจะต้องบวกกับโซนที่มันซ้ำสาม ซ้ำสามก็ A B C intersect กัน แต่ว่าถ้าเราที่พอก็เขียนต่อไปเลยนะ พี่เขียนตัวใหญ่ ทีนี้เวลาจำพี่ก็จำว่าโซนที่เป็นเดี่ยวๆบวกกันหมด แล้วซ้ำสองลบกัน แล้วก็ซ้ำสามมาบวกอีกทีหนึ่ง อันนี้ที่พี่จำนะ ถ้าส่วนใหญ่ออก เราว่าครูน่าจะออกอันหนึ่งหรืออันสอง อันสองอยู่แล้ว เพราะว่ามันยุ่งยากกว่า เขาจะไม่ออกง่ายแน่นอน มันยุ่งยากกว่า ดูข้อ7ดูข้อ7เฮ้ย แต่ว่าก่อนขึ้นข้อ7 เดี๋ยวพี่สอนอะไรเพิ่มบางอย่างแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเรามี A อันนี้3วงนะ อันนี้3วงนะ อันนี้เป็น A เป็น B เป็น C ถ้า3วง union กันนี่คือยังไงนะ A B C union กัน คือเอาหมดเลย อันนี้นี่พี่ระบายนี้นะ อันนี้คือ union กันนะ พวกนี้เรียกว่า union กัน อันนี้คือ A B C union กันหมดเลย แล้วก็ข้างนอกจะเป็น universe ไม่ใช่ข้างนอก universe เป็นตัวคุม แล้วโซนด้านนอกนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ คือถ้าข้างในอ่ะ A B C union กัน ถ้าข้างนอกต้อง A B C union กันแล้วใส่อะไร แล้วใส่ prime คือไม่เอา A B C ที่ union กันอะอีกรอบนะ คือด้านในอ่ะเขาเรียกว่า A B C union กัน เอา A B C รวมกันหมด แต่ว่าข้างนอกอ่ะคือไม่เอา A ไม่เอา B ไม่เอา C เลย เพราะว่ามันอยู่นอกวง A B C ไง ถ้าไม่เอาสัญลักษณ์คือการใส่ prime แบบนี้เห็นไหมข้างนอกอ่ะคือสัญลักษณ์การใส่ prime สำหรับเซต x ใดๆเนาะให้ nx แทนจำนวนสมาชิกของเซต x แล้วก็ให้ u เนาะเป็นเอกภพสัมพัทธ์ก็คือ universe มีสมาชิกเท่าไหร่นะ 240 ตัว แสดงว่าจำนวนสมาชิกของ universe มี 240 เราย่อเป็น n แล้วก็ universe เนาะจำนวนสมาชิก พี่เขียนนี้นะ อันนี้คือจำนวนสมาชิกของ universe เท่ากับเท่าไหร่นะ 240 แล้วก็บอกว่า ABC เป็นเซตที่มีสมบัติดังนี้ ให้เซตเดี่ยวๆมา พี่เขียนให้ดูก่อน NA เท่ากับเท่าไหร่ 5x NB 5x แล้วก็ NC 4x เขาให้เซตเดี่ยวๆมา อย่างนี้ทันไหม แล้วบรรทัดถัดมาเขาให้โซนที่มันซ้ำสอง A sec B B sec C แล้วก็ A sec C โซนที่มันซ้ำสองคือตัวแปรอะไรหมด ตัวแปร y แสดงว่าบรรทัดถัดไปพี่เขียนก่อนนะ เขาให้โซนที่มันซ้ำสองหมด แป๊บหนึ่งนะ เขาเรียกว่า A sec B สรุปมันเท่ากับใครนะ หมดเลย เท่ากับ y แล้วก็ B sec C เท่ากับตัวแปร y แล้วก็ A sec C ก็เท่ากับตัวแปร y ทุกอันคือเท่ากับตัวแปร y หมด เพราะโจทย์ให้มา พี่มาเขียนแจกแจงแยกให้ดู อ๋อ แล้วก็ให้ซ้ำสามมาปะให้ซ้ำสามมาเป็น x ให้โซนที่มันซ้ำสามมาเป็น x A sec B sec C เท่ากับ x แล้วอีกก้อนหนึ่งให้ A union B union C prime เท่ากับ 60 ให้อันนี้มานะ ตรงนี้แสดงว่าข้อนี้หลักๆ น่าจะกี่วง 3 วงเพราะว่ามี A B C พี่วาดให้ดูก่อน นี่นะ แล้วก็อันนี้คือ universe นะ แล้วพี่ใส่เลยนะเป็น A B C ลักษณะนี้ พี่ถามมานะ ไอ้ universe เท่ากับเท่าไหร่นะ กี่ตัวนะ 240 งั้นอันไหนลงแล้วพี่ค่าทิ้งนะ อันนี้ดูตามนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีดีกว่า 240 งั้นทั้งหมดเนี่ย 240 แล้ว 60 นี้อยู่ตรงไหนนะ A union B union C แล้วใส่พามคือไม่เอา A B C เลยอยู่ตรงไหน เหมือนเมื่อกี้อะเหมือนเมื่อกี้อะ เดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดู ให้ไปไหนวะ อันนี้เหมือนรูปเนี้ย เขาให้ตัวนี้มา ไอตัวนี้อยู่ตรงไหน ด้านนอก ด้านนอกคือไม่เอา A B C เลย อยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้น เขาให้ด้านนอกมา คือไม่เอา A B C เลย เท่าไหร่นะ 60 งั้นพี่ค่าอันนี้ทิ้งนะ ข้างนอกคือ 60 นะ ถ้าลักษณะนี้เขาตั้งใจจะให้โซนที่เป็น union กันมา เพราะว่า เดี๋ยวพี่ระบายที่เป็น union ก่อนนะ เปลี่ยนนี้ อันนี้ที่พี่กำลังระบาย คือโซนที่เรียกว่า A union B union C โซนนี้เขาเรียกว่า A B C ทำอะไรกันนะ union กัน ซึ่งถ้าเราอยากได้ universe อ่ะ เราต้องเอาโซนที่เป็น union กันบวกกับด้านนอก ถึงจะได้ 240 อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเราอยากได้ universe universe อ่ะคือทั้งหมด ทั้งหมดนี้เกิดจากโซนที่เป็น union กัน ที่พี่ขีดถูกเนี่ยโซนที่เป็น union กัน แล้วบวกกับด้านนอก ถึงจะได้ universe เพราะฉะนั้นในทางตรงกันข้าม ถ้าเราอยากได้โซนที่เป็น union อ่ะก็เอา universe ตั้งแล้วเอาด้านนอกไปทำอะไรนะ ไปลบก็คือเอา 60 ไปลบ 240 ก็จะได้โซนที่เป็น union เพราะฉะนั้นโซนที่มัน union กันก็เกิดจากทั้งหมดตั้ง แล้วลบด้วยด้านนอกที่เป็น 60 ก็จะได้โซนข้างในทั้งหมด ก็คือร้อยเท่าไหร่นะ 180 180จดมาก่อนอันนี้ เพราะว่า universe มันเกิดจาก union บวกกับด้านนอกนะเกิดจาก union บวกกับด้านนอก เพราะฉะนั้นเราได้จำนวนสมาชิกของ A union B union C มาแล้วเป็น 180 ก็เอาจาก 60 ไปหักออก 240 ทันไหม แล้วก็เดี๋ยวพี่ไปดึงข้อมูลที่พี่เขียนมาก่อนนะพวกนี้ อันนี้พี่อันแรกพี่ลบนะ Universe พี่ลงไปแล้ว เดี๋ยวให้เราจดมาก่อน ถ้าเราดูตามสูตรไอ้ตามรูปที่พี่เขียนนะ เราดูข้อมูลที่เขาให้อะ มันให้ข้อมูลพอดีกับสูตรเลยใช่ไหมสูตรมันเป็นยังไงนะไอ้สามสูตรอะไอ้สามวงอะ เดี๋ยวพี่เลื่อนขึ้นนะเดี๋ยวเลื่อนขึ้นเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไหนวะ อันนี้คือสูตรของ3วงนะ ถูกไหม อันนี้คือสูตร3วงแล้วก็ถ้าเราไปดูข้อมูลที่ โจทย์ให้มาเมื่อกี้ มันให้ข้อมูลมาพอดีกับสูตร3วงหมดเลยเราก็เลยใช้สูตรง่ายกว่าใช่ไหมมันให้ยูเนียนกัน3อันให้เดียวๆมาให้ซ้ำ2มาแล้วก็ให้ซ้ำ3มาคือให้ข้อมูลพอดีกับ3วงหมดเลยแสดงว่าใช้สูตรแล้ว แก้ได้เลย เพราะฉะนั้น พี่ใช้สูตรนะ สูตรก็จะได้ว่า NA Union B Union C อันนี้เขาก็ให้มาที่เป็น180แล้วก็เท่ากับโซนที่เป็นเดี่ยวๆบวกกัน A บวก B บวก C ทันใช่ไหมอันนี้ แล้วก็ให้โซนที่เป็นซ้ำสองมา ก็คือ A B A sec B B sec C แล้วก็ A sec C สุดท้ายไอ้ตรงซ้ำสามต้องทำไมนะ ต้องบวกก็คือเขาให้ข้อมูลครบทุกอย่างตามสูตรหมดเลย แสดงว่าใช้สูตรง่ายกว่า จดมาก่อน ใครจดเสร็จแล้วลองแทนนะมันแทนแล้ว ใช้ได้เลย ที่เป็นยูเนียนกันหมดเท่ากับเท่าไหร่นะ180อันนี้พี่ค่าทิ้งนะ ได้180แล้วก็โซนที่เป็นเดี่ยวๆมีเป็น 5x 5x มีแค่ c เป็น 4x 5x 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 อันนี้ 4x เป็น 5x บวก 5x c คือ 4x แล้วก็โซนที่เป็นซ้ำสองเป็น y y y ก็คือลบ y ลบ y 3รอบอ่ะ ง่ายๆเลย ค่าทิ้งนะค่าทิ้ง เป็นลบ y 3รอบ แล้วก็สุดท้ายยังไงนะ บวกที่ซ้ำ3ซ้ำ3คือ x บวกที่ซ้ำ3แสดงว่าถ้าเราเห็นสมการแบบนี้คือแก้ยังไม่ได้เพราะติด x กับอะไรนะ x กับ y แต่เต็มที่คือจัดรูปให้มันเหลือน้อยๆก่อน ถ้าเป็นพี่นี่พี่รวมตัวนี้แล้วกันนะ 5x กับ 1x ได้ใครนะ ไอ้โทษที 4x กับ 1x 5x มันด้านซ้ายก้อนนี้ทั้งหมดก็จะกลายเป็น 5x บวก 5x แล้วก็เมื่อกี้เอา 4x กับ x รวมกันแล้วได้ 5x แล้วก็ y มี 3 ตัวใช่ไหมก็ลบกันหมดเลยก็ได้ลบ 3y แล้วก็เท่ากับ 180 5x 3 รอบก็ 15x เราจะได้เป็น 15x ลบ 3y เท่ากับ 180 เดี๋ยวพี่เขียนสลับฝั่งนะเพราะว่าพี่ชอบให้ตัวแปรอยู่ด้านซ้าย เราจะได้เป็น 15x ลบ 3y เท่ากับ 180 เท่านี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปแก้หา x กับ y มา ไม่สิเขาถามใครอย่างเดียว ถาม x อย่างเดียวเดี๋ยวจดอันนี้มาก่อน เราว่าสมการที่พี่เขียนอยู่นี้ทำให้มันน้อยลงกว่านี้ได้ไหม
ได้
ได้แต่หารใครดีนะ
หารสาม
หาร3หาร3หาร3ตลอดดีกว่า หาร3ตลอดหมายความว่าทุกตัวหาร3หมด งั้นตัวแรกเหลือ 5x ตัวนี้หาร3ก็คือเหลือ1ก็คือเหลือลบ y ทันใช่ไหมแล้วก็สุดท้าย3 6ได้60พี่ขอมองเป็นสมการที่1เพราะว่ามี2ตัวแปรแล้วสมการที่2นี้เอามาจากไหนนะ เหมือนเขาให้มาปะเดี๋ยวพี่เลื่อนขึ้นแป๊บนึงนะเขาให้ว่าอะไรนะ y ลบ x ได้20เขาให้มาแล้วเขาให้มานะ เขาให้ว่า y ลบ x ได้20เราก็มองเป็นสมการที่2แล้วก็เขาถาม x แสดงว่าถ้าจะทำรวดเดียวคือต้องกำจัดตัวแปร y สมการที่1เป็นลบ y สมการที่2เป็นบวก y เอามาทำอะไรกัน y ตัดกันเลย บวกกันบวกกัน เอามาบวกกัน เราก็เอาสมการที่1กับ2มาบวกกัน ซึ่งถ้าบวกกันแล้ว y กับลบ y ตัดกันแต่ว่า 5x บวกกับลบ x เหลือ 4x ทันไหมแล้วก็60กับ20ได้80แสดงว่าเอา4ไปหาร เพราะฉะนั้น x เท่ากับ80หารด้วย4ได้ใครนะ
20
20ก็ตอบ20แล้วก็ไปดูว่าอยู่ช่วงไหนอยู่ช้อยไหน20นี่อยู่ระหว่างใครกับใครนะ
18
18กับ21